สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว ที่ถ้ำเขาหลวงที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดบุญทวีนะครับ เราต้องเอารถมาจอดที่นี่แล้วก็ซื้อตั๋ว อ่า แล้วก็มีจะมีรถ รถของ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ บริการขึ้นเขานี่ก็จะเป็นรถเล็ก ๆ แบบนี้ค่าบริการคนละ ยี่สิบห้า บาท ส่วนจอดรถฟรีนะครับ ก็พ่อค้าแม่ค้าดูแลให้ แต่ก็อุดหนุนสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าเอา เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ ตอนนี้ผม นั่งรถมากับคุณอภัยสองคนเอง เออแต่บรรยากาศค่อนข้างร้อน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าที่ถ้ำเขาหลวงเป็นยังไง ติดตามชมกันเลยครับ ตอนนี้ช่วงขึ้นเขาแล้วครับ ก็ทางก็ค่อนข้างชัน อ่า เขาไม่ให้เอารถส่วนตัวขึ้นมานะครับ ต้องเป็นรถของทางเจ้าหน้าที่เท่านั้น ตอนนี้รถก็มาส่ง ถึงจุดที่จะเดินไปยังถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บเดียวเอง ไม่ไกลเนาะไพเนาะ ไม่มั่นใจ น่าจะสักประมาณไม่ถึงครึ่งกิโลอะไวมากๆอะ ถึงตรงป้ายแล้วครับ ถ้ำเขาหลวง เพชรบุรี ก่อนที่จะเดินไปชมถ้ำเขาหลวงกันนะครับ อ่านประวัตินิดนึง เขาบอกว่าถ้ำเขาหลวงเป็นถ้ำที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี อยู่ ในเขาหลวงซึ่งเป็นภูเขาขนาดเล็กนะครับ พระบาทสมเด็จพระ จอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เคยเสด็จประพาสและทรงบูรณะ พระพุทธรูปเก่าแก่ภายในถ้ำลักษณะของถ้ำเป็นห้องโถงขนาดใหญ่สามคูหา มีแสงสว่าง จากช่องของเพดานถ้ำปากถ้ำประดิษฐานพระพุทธรูปและ รอยพระพุทธบาทจำลองภายในถ้ำตอนที่สองและสามประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆและขนาดต่างๆโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ทางเข้าไปนะครับก็ จะค่อนข้างร่มรื่นอยู่แต่ก็ตอนนี้มันช่วงเที่ยงเนาะ ค่อนข้างร้อนแล้วก็จะมี ลิงอยู่รอบๆเขาบอกว่าห้ามให้อาหารลิงนะครับก็ถ้าใครถือกระโปรงกระเป๋าอะไรมาก็ระมัดระวังกันด้วย กลัว ลิงจะแบบว่าแย่งของเอาได้นะครับ เป็นไงคุณอภัย ถึงแล้วเหรอ ไปดูบรรยากาศกันนะครับ ตอนแรกตรงที่จอดรถค่อนข้างร้อนแต่พอมาตรงนี้ เย็นมากๆเลยครับเพื่อนๆ เป็นทางบันไดลงไปแบบนี้นะครับ ตรงนู้นครับ จากที่เราลงมา ลงจากบันไดมานะครับ ด้านขวาก็จะมีพระพุทธรูป ประดิษฐานตั้งอยู่นะครับ เราจะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ แต่เราจะ พูดน้อยลงเพราะว่ามันจะเสียงดังรบกวนคนอื่น เพราะในนี้มันค่อนข้างก้องนะครับ เวลาพูดหรือใช้เสียง อันนี้น่าจะเป็นโถงใหญ่แล้วครับเพื่อนๆ เวลาเปิดทำการของที่นี่นะครับ ตรงนี้เป็นบันไดที่เราลงมานะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ชมบรรยากาศโดยรอบเลยครับ เดี๋ยวเราบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระกันครับเพื่อนๆ ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆกันต่อ ข้างในเสียงก้องมากๆ
อ่าเวลา หน้าฝนนี่ ตรงนี้ท่วมไหมคะน้ำ
ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ของถ้ำแห่งนี้ครับ จะมีแสงส่องลงมา เห็นไหม ปาก ปากปล่องตรงด้านบนเนี่ยจะเป็นรูปคล้ายๆหัวใจ แต่ตอนนี้แดดอ่อนนะครับ แสงส่องมาน้อยก็ จะได้บรรยากาศประมาณนี้ เราเดินไปกันต่อนะครับ จากจุดที่เรา ไหว้พระเมื่อสักครู่นี้ เดิน มาทางด้านหลังนะครับ ก็จะเห็น องค์พระนอนตั้งอยู่ สามารถเข้ามากราบเคารพบูชาได้นะครับ จะมีทางให้เดินเข้าไปอยู่ เดี๋ยวจะเดิน ไปดูด้านในเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีอะไร ด้านในก็ เป็นที่ประดิษฐ์พระพุทธรูปอยู่หลายองค์นะครับ ก็ ด้านบนก็จะมีแสงลอดผ่านเข้ามาทำให้ด้านล่างเนี่ยสว่างแล้วก็ ถ่ายรูปสวยมากๆแสงสวยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับนักท่องเที่ยวน่าจะมาถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะเลยตรงที่แสงลอดผ่านมาตรงเนี้ย เพราะว่าตรงพื้นดินเนี่ย รอยเดินกันลื่นเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะเดิน ต่อไปก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศด้านหลังที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปเดินกันต่อครับ ก็เดินมาสุดแค่ตรงนี้นะครับ ด้านขวาเนี่ยจะมีบันได แต่เขาปิดทางไว้นะครับไปไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับ เดี๋ยวชมบรรยากาศขากลับแล้วกัน ทีแรกผมเข้าใจว่าน่าจะเดินไปบรรจบตรงที่เรา เอ่อเข้ามาตรงบันไดที่เราเดินลงมานะครับแต่ คิดผิดครับ โอเค ได้เลยเดินกลับทางเดิม เดินออกมา ที่เดิมตรงที่เราไหว้พระนะครับ บรรยากาศถ้ำเขาหลวงที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็ประมาณนี้เลยตามที่ผมถ่ายคลิปเอามาฝากนะครับ ถ้าท่านใดผ่านมาจังหวัดเพชรบุรีอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับ บรรยากาศดี ได้เหงื่อเลย ได้เหงื่อตอนเดินขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านใน อากาศดีนะครับ ค่อนข้างเย็นเลยทีเดียว ต่างจากด้านนอกมากเลย ด้านนอกเนี่ยร้อน พอเข้าไปในถ้ำเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนเปิดแอร์สักอุณหภูมิประมาณสักยี่สิบห้าองศาเลยอะ แล้วก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ เป็นประสบการณ์ที่ดีของผมและคุณอภัยเลยครับ ในการมาเที่ยวถ้ำครั้งนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมกับคุณอภัยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมสองคนก็ต้องขออภัยไปด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ